ผู้ใช้ TikTok ท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์คลิป พร้อมข้อความระบุไว้ว่า ประสบการณ์มาเที่ยวสปป.ลาวกับเพื่อนครั้งแรก โดนตำรวจเรียกเงินไป300 บาท โทษฐานเที่ยวแบบไม่มีไกด์ งง แบบนี้ถ้าไปเที่ยวจุดอื่น ก็ต้องเสียแบบนี้ไปเรื่อยๆหรา ข้อหามากรุ๊ปใหญ่แล้วไม่มีไกด์นำเที่ยวค่ะ คือจริงๆมาทำงานที่สปป.ลาว แล้วออกมาทานข้าวเลยแวะถ่ายรูปกันแค่นี้ แบบนี้คือไม่มีสิทธิ์เที่ยวไหนได้เลย หลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า น้องไปรถไทยหรือเปล่าคะ แล้วเขาก็เข้ามาตอบกลับความคิดเห็นว่า รถที่ลาวค่ะ จ้างรถโรงแรมมาส่งถ่ายรูปแค่นั้น เที่ยวปกติซื้อรูปถ่ายรูปกลับ แต่ซื้อรูปเสร็จตำรวจก็เข้าเลย มาคนเดียวด้วย คือมาทำงานที่โรงแรมดอนจันค่ะ ออกมาทานข้าวเลยว่าถ่ายรูป เกิดมาไม่เคยเจอ แบบนี้คนมาลาวไม่มีสิทธิ์เที่ยว แวะชมอะไรเลยหราค่ะ เกี่ยวกับกรณีนี้ ผมจึงหยิบยกความคิดเห็นบางส่วนของพี่น้องชาวลาว ว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไร ต่อกับประเด็นนี้ โดยผมจะนำเอาภาษาลาวมาแปลเป็นไทย เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจง่ายขึ้น ความคิดเห็นแรกบอกว่า ขออนุญาตตอบ มันมีกฎข้อหนึ่งถ้านักท่องเที่ยวมาเป็นรถบัส ต้องมีไกด์คนลาวที่มีใบอนุญาตนำเที่ยวไปด้วย เป็นระเบียบของภาคการท่องเที่ยว กรณีขี่รถไปส่วนตัวรถ4ประตูธรรมดา ทางตำรวจเขาไม่ได้ตรวจ ถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติขี่รถบัสมาจอด ตำรวจลาวก็จะเดินไปถามว่ามีไกด์หรือไม่ ไกด์มีใบอนุญาตหรือไม่ จุดที่ตำรวจท่องเที่ยวประจำเช็คตรวจ ก็จะมีประตูชัย พระธาตุหลวง วัดศรีสะเกษ เป็นไกด์ต้องแจ้งเอกสารเหมือนกันตามจุดนี้ ไม่แน่ใจว่าระเบียบเขายังเหมือนเดิมไหม ผมก็ไม่ได้เป็นไกด์นานแล้ว กฎข้อนี้ถ้าใครไม่ได้อยู่ในภาคท่องเที่ยวจะไม่รู้ แต่ผมก็เชื่อว่าก่อนที่จะไปเทียบใส่ประเทศใด ควรวางแผนท่องเที่ยวให้ดีก่อน ศึกษาวิธีเดินทางกฎระเบียบต่างๆของประเทศนั้นๆ เพื่อไม่ให้มีปัญหาตามมา พาให้เสียบรรยากาศ บริษัทท่องเที่ยวก็มีเยอะ อาจจะโทรสอบถามหาข้อมูลก่อนก็ได้ แสดงความเป็นเจ้าของแถวนั้น ผมจอดรถให้ลูกกับเมียผมลงไปถ่ายรูปเฉยๆ โดยที่ผมนั่งในรถรอแล้วจะมาเก็บเงินกับผม หาว่าพวกผมมาท่องเที่ยว ที่จริงผมทำงานอยู่ติดกับประตูชัย เด็กๆลูกผมเห็นเขาเปิดน้ำพุเห็นว่ามันสวยงาม เลยชวนแม่ไปถ่ายรูปด้วย ไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำผมก็จอดอยู่นอกเส้นขาว แย่จริงๆครับ ผมก็หลอกว่าเป็นตำรวจอยู่จันทบุรีนี้ เขาจึงยอม ผมขอฝากให้กวดคืนด้วยเกี่ยวกับปัญหานี้ อย่าไปโทษเจ้าหน้าที่ มันเป็นกฎระเบียบขององค์การท่องเที่ยวแห่งชาติบางออก เพื่อเอื้อผลประโยชน์ให้กับบริษัทนำเที่ยว ถ้าคณะท่องเที่ยวใดหนึ่ง มีนักท่องเที่ยว 3-5 คนขึ้นไปมาจากต่างประเทศ ถ้าไม่มีไกด์เที่ยวก็จะถูกปรับใหม่ กฎนี้ควรยกเลิกได้แล้ว เพราะนักท่องเที่ยวเขามีงบจำกัด และอยากมีอิสระในการเที่ยวชมตามอัธยาศัยของเขา ถ้ามีไกด์นำเที่ยวมันจำกัดเวลา และสถานที่ ตัวอย่างฉันไปวันที่ 12 เดือน 4 2023 คนลาวด้วยกันแท้ๆยังปรับหมายถึง 1,000 บาทจึงให้เขาไปทั้งที่ฉันก็เป็นคนลาวและตำรวจก็เป็นคนลาวด้วยกันยังเรียกเงินขนาดนั้นตัวอย่างไปประเทศเพื่อนบ้านไม่เห็นจะพูดอะไรมีแต่ต้อนรับเป็นอย่างดี ใช่ค่ะญาติพี่น้องของฉันมาแต่ฝั่งไทยมายามสองคอนอพาไปเที่ยวประตูชัยตำรวจลาววิ่งมาหาอยากได้เงินถ้ามีมูลความจริงแท้ก็ไม่สมควรหรอกควรเสพข่าวอย่างมีสติบางทีเขาอาจจะแนะนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็เป็นได้เขาสร้างความแตกใหม่ให้การทำงานของเขาก็แค่นั้น555ทำให้เสียหายประเทศชาติมากเขาไม่ได้มาขโมยเอาประตูชัย ไม่ได้มาขโมยเอาธาตุหลวงของคุณไปหรอกเพียงแค่อยากเห็นอยากถ่ายรูปแล้วก็จบวิกฤตการเงินขอเลยดีกว่าไม่ต้องมาอ้างเหตุผล ถ้าเราไปเที่ยวไทยเขาทำมากกว่านี้แต่ว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้แต่เขาจะแจกแพ็กเกจการเที่ยวให้เลยจะได้ไม่มีเรื่องตามมาแต่ประเทศลาวของเราปล่อยให้ทำผิดแล้วไปตามปรับภายหลังเอาระเบียบหลักการไหนมานำใช้ถ้าไม่มีเงินใช้จ่ายก็ขอจากเขาดีๆไม่ได้หรือไม่จำเป็นต้องปรับไหมเสียภาพหมด น่าอับอายประเทศอื่นนะเราไปเที่ยวบ้านเขาก็ไม่มีคนนำเที่ยวเหมือนกันตำรวจบ้านเขายังไม่ปรับไหมเขายังแนะนำเราเพิ่มเติมอีกสถานที่ท่องเที่ยวบ้านเรานี้รอท่าปรับไหมเอาเงินของเขาแท้ๆน่าอับอายเขาจริงๆ แบบนี้ไม่ควรมีอยู่ในประเทศลาวละอายใจจริงๆตำรวจขาดเงินซื้อนมให้ลูกกินบ้านเมืองเขาเปิดแล้วเขารู้จักแหล่งท่องเที่ยวเขาถึงไม่เอาไกด์มาด้วยตัวอย่างเสียงเพ่เป็นยูทูบเบอร์มาลาวนับครั้งไม่ได้ไม่มีไกด์นำเที่ยวไม่เห็นเป็นไร ชมเชยตำรวจส่งผลงานอีกแล้วงามหน้าอีกแล้วประทับใจจริงๆก่อนหน้านั้นประธานมวยลาวออกมาพูดให้ประเทศเพื่อนบ้านจนเป็นกระแสข่าวดังในโลกโซเชียลนักท่องเที่ยวไทยหายไปเกือบหมดมาวันนี้ดังอีกแล้วนักท่องเที่ยวงงตำรวจบอกผิดข้อไม่มีไกด์นำเที่ยวจำเป็นหรือไม่ภาษาเราเข้าใจปล่อยความคิดเก่าๆออกจากกะลาได้แล้วประเทศเราจะได้เจริญที่คนลาวเราไปประเทศไทยไม่เห็นจะกักแถมยังเที่ยวสนุกเหมือนประเทศตัวเองภาษาเข้าใจอันนี้ประเทศลาวเราไม่มีไกด์นำเที่ยวตำรวจปรับ300 บาทอับอายจริงๆ ในบางครั้งเราก็ต้องยอมรับความจริงนำไปปรับปรุงมีเจ้าหน้าที่จำนวนมากที่ฉวยโอกาสในตำแหน่งหน้าที่ซึ่งในมุมของคนที่ไม่เคยถูกตำรวจไถเงินก็มองว่าถูกโจมตีในมุมของคนที่เคยถูกไถเงินจากเจ้าหน้าที่แบบเรียกเอาก็เห็นเป็นการเอาเปรียบ ในความเป็นจริงมันโหดร้ายมากกว่านั้นในความรู้สึกและจิตใจดูเป็นกลางถ้ามีเสียงควรปรับปรุงก็ให้โพสต์นี้ไปถึงเจ้าหน้าที่เพื่อปรับปรุงในต่อหน้าในมุมของการส่งเสริมการนักท่องเที่ยวก็เสื่อมเสียชื่อเสียงพอสมควรจากใจในนามประชาชนคนธรรมดาเจ้าหน้าที่ตำรวจฉวยโอกาสใช้สิทธิหน้าที่ไถเงินก็มีหลายเจ้าหน้าที่ผู้ที่ดีนั้นก็มีเช่นกัน ลองมาดูความคิดเห็นของทางฝั่งไทยของเราบ้าง ความคิดเห็นของทางฝั่งไทยบอกว่า หน่วยงานราชการลาวนี่เน่าจริงไปครับ ไถทุกจุดแล้วก็ไม่ได้ไถแค่นักท่องเที่ยว คนลาวเองก็โดน การจะได้พาสปอร์ตเล่มหนึ่งจะต้องยัดใต้โต๊ะ ตำรวจไม่รู้เท่าไหร่ การจะไปค้างคืนบ้านเพื่อนที่ลาวก็ต้องจ่ายเจ้าหน้าที่ จะผ่านด่านใดๆเอกสารครบก็ต้องมีเงินติดให้อยู่ดี ขับรถในลาวเจอด่านลอยบ่อยไถเงินดื้อๆ ทีละ 50,000 หาแสนกีบ เจ้าหน้าที่ที่มันไถนักท่องเที่ยว จนเป็นธรรมเนียมปกติไปแล้ว ตำรวจตั้งด่านลอยเหมือนเก็บค่าทางด่วน 100200 บาท ก็ต้องยอมจ่ายไป ถ้าโดนยัดเข้าคุกลาวไม่คุ้มกัน หาความยุติธรรมไม่เจอ ครั้งหนึ่งเคยไปปากเซกับน้า โดนไป4ด่าน เป็นเงินกับเนื้อหมู น้าบอกมาครั้งก่อนเจ้าหน้าที่ด่านหนึ่งบอกว่า คราวหน้าขอเป็นเนื้อหมูนะ รถก็ไม่ได้ทำผิดกฎอะไร โดนไป 100200 แล้วแต่ด่านจะเอาเท่าไหร่นะบอกว่า เป็นประเทศแห่งการขอจริงๆ หนักกว่าไทยเยอะ ไม่ให้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวอยู่ยากหากินลำบาก ดี จะได้กลับมาเที่ยวไทยกันเยอะๆ เสียดายที่เที่ยวสวยๆแบบ หลวงพระบางวังเวียง ถ้าฝรั่งเที่ยวเป็นหรืออยู่เที่ยวนาน แถบละแวกนี้ควรเช่ารถเครื่องจากร้านที่ไว้ใจได้ หรือซื้อมือสองดีๆจากไทย แล้วขี่ข้ามแดนไปเที่ยวลาวจะดีกว่า เฮ้อเห็นได้จัดอันดับประเทศทรงเสน่ห์ที่สุดในอาเซียน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะ เหมือนมีกรรม จะโดนจีนฮุบอยู่วันยังค่ำ ส่วนประชาชนต่างเอาตัวรอดกัน คนรวยบ้านเขาก็รอดไป ส่วนรถไฟที่เพิ่งเปิดได้มาก็เหมือนจีนได้อานิสงส์มากกว่า นี่คือความคิดเห็นบางส่วน ที่เราหยิบยกมาอ่านให้ทุกท่านได้รับฟัง ส่วนใครที่มีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาเยอะๆนะคะ